หาพี่น้องจอบยิงปลาค่อครับ หายิงปลากลางคืนครับ หมานบ่หมานเทื่อมื้อแรก เทื่อแรกไง <coughs> พอปลาค่อใส่ป่นอยู่ครับบางหันนี่ ที่แถวนี้ล่ะ บ่แม่นป่นนี่แหละครับ ของแท้อยู่นั่น เรียบร้อย เรียบร้อยครับ มืดแน่น้อยนะครับ ใช่ล่ะ ยังดินปัวดูครับ มันมาถือบ่เนาะ โอ้ เรียบร้อยครับ ตายครับ นอนตายคาเลยครับ หงายครับ หงาย หมานนะครับพี่น้อง ตัวเล่แน่หน่อยครับ กลางคืน ออกงานคืนแรกครับ ออกงานกลางคืน มาแล้วครับ โอ้ เข้ากลางหัวเลยครับ เห็นเนาะพี่น้องในกล้องนะครับ เดี๋ยวขึ้นมาเบิ่งครับ ผลงานมินิยกยิงครับมื้อนี้ ดินแน่หน่อยครับพี่น้อง ปลาค่อครับผม ในการนี้ครับใส่ป่นครับ มินิยกยิงครับมื้อนี้ มาแล้วครับ แต้มแรกครับ งานกลางคืน สวยครับผม ขออยากเก็บปลาครับผม